อยากให้ตัวแทนได้เงินจากการขายค่ะ แต่สอนไม่เป็นฟังคลิปนี้นะคะ การสร้างทีมขายไม่ใช่เรื่องง่ายแบบที่คุณคิดถูกไหมคะ มีหลาย ๆ คนค่ะ เห็นคนอื่นขายก็อยากขายบ้าง เห็นคนอื่นทำทีมและประสบความสำเร็จก็อยากทำทีมบ้าง หรือบางทีเห็นคนอื่นทำแบรนด์แล้วรวยก็อยากทำบ้าง บางครั้งนะคะ เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า มันไม่มีอะไรง่าย มันไม่มีอะไรยาก มันมีแต่รู้กับไม่รู้ บางคนนะคะ พอคิดอยากจะสร้างทีม ก็เกิดคำถามขึ้นมาในหัวว่า แล้วตัวเองเนี่ยจะไปหาลูกทีมมาจากที่ไหน หรือบางคนเป็นเจ้าของแบรนด์ เปิดแบรนด์มาแล้วอยากจะหาตัวแทนมาจำหน่าย ก็คิดไม่ออกว่าจะต้องไปหาตัวแทนมาจากที่ไหนนะคะ หลายคนเปิดบิลเสร็จขายไม่ได้เลย ไม่รู้ว่าจะต้องไปขายให้ใคร เงินก็จม เครียดก็เครียด ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง ให้คนมาสนใจสมัคร หรือบางคนนะคะ มีลูกทีม หรือว่าแบรนด์บางแบรนด์มีแม่ทีมเข้ามาแล้ว แต่ปั้นเท่าไหร่ ก็ไม่โตสักทีหนึ่ง ติดปัญหานู่นปัญหานี่เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดค่ะ หลายๆคนอยากจะประสบความสำเร็จ แต่ไม่มีความรู้ในการที่จะไปสอนตัวแทน ไม่ว่าจะเป็นความรู้ในเรื่องของการทำการตลาดว่าเราจะทำการตลาดผ่านช่องทางไหน เพื่อให้คนเนี่ยเห็นเพื่อให้คนเนี่ยรู้จักเรา บางคนนะคะตอบปัญหาคาใจไม่ได้ คนไม่มั่นใจที่จะเข้ามาเป็นลูกทีม หรือเข้ามาเป็นลูกทีมแล้วเกิดความไม่ศรัทธาในตัวของแม่ทีมนะคะหรือบางทีเราอยากที่จะเป็นแม่ทีมที่พูดอะไรแล้วเนี่ยมีคนเชื่อมีคนฟัง เราอยากจะเป็นแม่ทีมที่สอนตัวแทนแล้ว แล้วเขาสามารถเอาไปทำยอด เขาสามารถเอาไปสร้างกำไรได้เยอะๆ อยากให้ตัวแทนของเราเนี่ยขายดี อยากให้ตัวแทนของเราเนี่ยเก่ง อยากให้ตัวแทนของเราเนี่ยปังนะคะ พี่หญิงอยากจะบอกว่าถ้าเกิดคุณกำลังเจอปัญหาเหล่านี้อยู่ พี่หญิงแนะนำค่ะว่า คุณต้องหาวิธีในการแก้ ถ้าคุณทำให้ตัวคุณสำเร็จได้ คุณเอาสิ่งที่คุณรู้ เอาสิ่งที่คุณทำได้นั้นนะคะ ไปสอนให้กับแม่ทีม หลายๆคนนะคะ หาตัวแทนไม่ได้ แต่คนสำเร็จอะทำไมเขาถึงหาตัวแทนได้ บางคนบอกว่าขายไม่ดีเลยพี่หญิง แต่ทำไมคนอื่นขายดี มียอดขายหลัก10 ล้านหรือ100 ล้าน คนสำเร็จอะเขาทำแบบไหน คนสำเร็จเขาทำอะไร แล้วตัวเราทำแบบเขาบ้างแล้วหรือยัง เรารู้แบบที่เขารู้บ้างแล้วหรือยังนะคะ ถ้าปัญหาว่าคุณไม่เก่ง คุณก็เลยทำเหมือนคนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้ แต่ทำไมคนสำเร็จนะคะ เขาถึงสร้างยอดขาย 10 ล้าน 100 ล้านได้ ปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่คุณไม่เก่ง แต่คุณแค่ไม่รู้วิธีการขายที่คนขายดีรู้ การขายนะคะก็เหมือนกับสูตรคณิตศาสตร์ค่ะ ถ้าคุณรู้สูตรคุณก็ทำข้อสอบได้ ความรู้นะคะ ปัจจุบันนี้หาได้ง่ายมากๆ คุณอยากจะขายดี คุณลองไปดูนะคะว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขาทิ้งร่องรอยความสำเร็จไว้ที่ไหนบ้าง เขามีช่อง YouTube ไหม เขามีช่อง Facebook Fanpage ไหม เขาไปลงใน TikTok ไหม หน้าที่ของคุณคือถ้าอยากขายดีแบบเขา ก็ลองไปเรียนรู้ ลองไปฟังดูนะคะ ว่าเขาให้คำแนะนำยังไงบ้าง แล้วก็เอามาทำตาม ทำตามในครั้งที่ 1 ไม่สำเร็จ ทำต่อครั้งที่ 2 ครั้งที่ 2ทำไม่ได้ ไปต่อครั้งที่ 3 ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องได้ ท่องคำนี้ไว้เลยนะคะเวลาที่เราอยากจะประสบความสำเร็จนะ พี่หญิงอยากจะแนะนำว่าหลายคนเข้ามาติดตามเพจปากเป็นเอก by โค้ชหญิง คุณเข้ามาเรียนฟรีได้เลยในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นตอนช่วงเช้า 7 โมง หรือว่าเวลาที่พี่หญิงมาไลฟ์สดสอนที่หน้าเพจนะคะ หรือถ้าหากว่าวันนี้เนี่ยคุณเจอปัญหา ที่พี่หญิงพูดมาข้างต้น แต่คุณอยากจะได้วิธีการสอนแบบเจาะจงเฉพาะตัวคุณเลย คุณก็สามารถที่จะพาตัวเองเนี่ยค่ะเข้ามาเรียนในคอร์ส Team to Rich Camp คอร์สนี้เนี่ยจะแกะรอยความสำเร็จที่พี่หญิงเคยเป็น marketing ของบริษัทขายตรง แล้วเคยเป็นแม่ทีมที่สามารถสร้างยอดขายหลัก 10 ล้าน 100 ล้านต่อปีได้สำเร็จ ถ้าใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวพี่หญิงจะให้ทีมงานของพี่หญิงนะคะ แปะลิงก์ไว้ที่คลิปนี้นะคะ ลองเข้าไปศึกษาดูว่าถ้าหากว่าคุณสนใจ คุณสามารถทักเข้ามาเพื่อขอราคาพิเศษกับแอดมินของพี่หญิงได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ